ผมคนหนึ่งได้สืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้าน
ครับ
จักสารงานหัตถกรรม เลิศล้ำภูมิปัญญาแต่ละท้องถิ่น ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ถ่ายทอดสอนต่อยอดให้เยาวชนคนรุ่นหลัง เพื่อทำไว้ใช้สอยในครัวเรือน เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ช่วยกระจัดสิ้นความยากจน ผมชื่อลุงกิตนานิคบุตรครับเจ้าของภูมิปัญญา กลุ่มจักสานการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมบ้านแหลมมะขามครับ
บ้านน้าจิตผมได้เห็น
เป็นศูนย์เรียนรู้
เป็นศูนย์เรียนรู้เนาะที่ทำกับ เป็นงานประดิษฐ์ที่ทำกับคุ้มต้นคุ้มใช่ไหมครับ
ครับ
ลักษณะของ งานชิ้นนี้เป็นอะไรครับนะ
เขาเรียกว่าโบบายครับโบบายดักฝันครับ
อ๋อ เป็นโมบายนะครับ
โบบายดักฝัน
โมบายดักฝัน ทำไมถึงเรียกว่าโมบายดักฝันครับ
คือเป็นไม้มงคลครับไปแขวนไว้ตามบ้านเนี้ยเรียกฝันนะฝันร้ายจะกลายเป็นดีฮะคือโชคลาภ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เรียกว่าโบบายดักฝัน
โมบายดักฝันนะครับก็คือเป็น
เป็นไม้มงคล
ไม้มงคลที่
ทำโดยต้นครุม
ต้นคุ้มครับ
คุณสมบัติต้นครุมเขาก็ไม่เป็นมอดไม่กินลาไม่ขึ้นไม่เหมือนไม้ไผ่ลวก
ครับ ครับ
คือมันเป็นโบบายดักฝันนะฝันแล้วก็จะมีลูกมะค่าคุ้มค่าและลูกมะค่า
มะค่า
ลูกมะค่าผสมด้วยและลูกยางพารา
ครับ
เป็นของเกิดจากแหล่งธรรมชาติของหมู่บ้านมีทุกกายแล้วก็อันนี้ก็
ครับ
ใบพัดยางใต้
ครับ
ยางนา
ครับ
เรามาผสมกัน
ครับ
พอผสมกันแล้วก็ จึงเรียกว่าโบบายดักฝัน
ครับก็คือเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในชุมชนนะครับแล้วก็มานำมาสร้างประดิษฐ์เป็นโมบายนะครับ
ครับ
อันนี้คือต้นคุ้มใช่ไหมครับนะ
อันนี้ต้นคุ้มครับ
อ๋ออันนี้ลักษณะของต้นคุ้มก็คือเป็นไม้ที่ใช้ในการตกแต่งบ้านด้วย
พวงกุญแจก็เป็นตัวนี้ครับเนี่ยเขาเรียกพวงกุญแจดาวครับ
พวงกุญแจ ครับเป็นพวงกุญแจดาวนะครับ
พวงกุญแจดาวถ้าเราเริ่มต้นที่นี้ได้เราสามารถจะทำได้หลายอย่างเป็นกิ๊บตักผมก็ได้ครับ
ครับ
เป็นต่างหูก็ได้ครับ
ครับ
แล้วแต่เราจะจัดขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วแต่
ครับ
แล้วเอามาประกอบ เป็นตัวกระเป๋าแขวนปากกาดินสออะไรพวกนี้ได้เป็นตัวประกอบตัวนี้ด้วย
ครับ
แต่ถ้าเราเอาเส้นตอกยาวๆเราก็สามารถทำเป็นที่รองแก้วได้
ครับรวมทั้งอันนี้ด้วยนะครับอันนี้
ทำที่รองแก้วแล้วรวมทำโบวายได้
ครับโมบายได้ครับ
ทำโบบายดักฝันได้